ขอขอบคุณผู้สนับสนุนผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนอยากหุ่นสวยต้องยกให้โซโซโน
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเผือกค่ะ
คันปากอยากเผือกสนับสนุนโดยโซโซโนนะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร by ขวัญพิรมลินนะใส่สารสกัดเกรดพรีเมียมนะฮะระดับ สิบ เลยนะฮะเกิน สิบ ตัวนะฮะปกติชาวบ้านเขาใส่กัน
อืม
สาม ตัว ห้า ตัวเต็มที่ก็
ค่ะ
เจ็ด ตัวนะฮะแต่ขวัญพิรมลินนะฮะกลัวไม่น้อยหน้าใส่ไป ยี่สิบ ตัวเลยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
<laughs>
มีตัวหนึ่งที่เขาบอกว่าเด็ดมากๆเลยนะพี่ขวัญบอกมาเลยว่าเด็ดจริงๆสำหรับคนที่อยากจะให้น้ำหนักลงเร็วๆนั่นก็คือ L-Carnitine
อืมค่ะ
L-Carnitine จะไปเร่งการเผาผลาญใครที่ชอบออกกำลังกาย
ค่ะแม่
ลดอาหารไม่ได้แต่ว่าออกกำลังกายบ่อยนะฮะแล้วก็กินอาหารให้ครบห้าหมู่แล้วก็กินโซโซโนก่อนอาหารเนี่ยสิบนาทีนะฮะตัวนี้จะช่วย
อ๋อ
burn นะฮะไขมันหน้าต้นหน้าท้องต้นแขนคางหน้าเนื้อนะมันจะ
อ๋อ
burn ออกเลยยิ่งถ้าออกกำลังกายหนักๆเนี่ยนะฮะยิ่งเหมือนอาบน้ำเลยทีเดียวพิสูจน์ง่ายๆด้วยลูกชายของพี่ขวัญเองนั่นก็คือน้องต่อนะฮะ
โอ้โห ค่ะ
จากเด็กอ้วนมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชมนะร้อยสามกิโลนะฮะร้อยสามกิโลรับประทานอย่างที่พี่เต๋าบอกเลยเขาบอกพี่เต๋าก็ทานอย่างนี้ออกกำลังกายแล้วก็
อือหือ ค่ะ
รับประทานอาหารยังไม่ไม่ได้ลดอาหารนะ
อ๋อไม่อดเลย
ไม่ได้ลดปริมาณอาหารนะแต่ทานปกติครบทุกอ่าครบสามมื้อ
โอ้ ไม่ทรมานเนาะ
ครบสามมื้อ
ค่ะ
แต่ว่าออกกำลังกายด้วยนะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ทานแต่ของมีประโยชน์เข้าไปนะฮะจากร้อยสามโล ดีดลงมานะคุณผู้ชมนะต้องบอกว่าดัมไม่ใช่ดีดอะดัมลงมานะเหลือหกสิบกิโล
ค่ะ
หกสิบกิโลคือราคาเคลมแต่ว่าพี่ดูจริงๆแล้วไม่น่าจะถึงหกสิบน่าจะประมาณห้าสิบห้ากิโลนะฮะแต่นางบอกว่าหกสิบกิโลนะฮะ
โอ้โห ค่ะ
ตอนนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าสุขภาพกลับมาความมั่นใจกลับมาทั้งแม่ทั้งลูกเลยเขาทำกันสองคนแม่ลูกแล้วก็รับสายเองด้วยเช่นเดียวกันไม่ใช้ call center วันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษครับ
ค่ะสำหรับวันนี้ถ้าคุณซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนจำนวน สาม กล่องนะคะแถมฟรีทันทีอีก หนึ่ง กล่องในราคาสุดพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นสนใจรีบโทรกันเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ย้ำกันอีกรอบค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 สำหรับโปรโมชั่นนี้นะคะถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นค่ะ
อ่ะนะครับขวัญพิรมหลินรับสายเองไม่ใช้ call center เพราะ call center ตอบไม่รู้เรื่องเจ้าของจะตอบเองคุณผู้ชมแต่เวลาโทรไปโทรในเวลาปกตินะฮะไม่ใช่โทรไปตีสี่นะฮะ
โอ้โห
ตีสี่ดูรายการใน YouTube แล้วเฮ้ยโทรหาพี่ขวัญดีกว่า
แม่
<laughs> ไม่ได้นะพี่
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
นอนแล้วนะคะ
ค่ะ
อ่ะแต่ถ้าเกิดโทรไม่ติดก็ไม่เป็นไรครับโทรไปเรื่อยๆจนกว่าเธอจะรับนะฮะอ่ะมากันต่อเลยชาวเน็ตจับนะปฏิกิริยาล่าสุดนะปู่ไพวงษ์นะแบบนี้หรือเปล่ารับแมทเป็นว่าที่สะใภ้โมนันซ่าแล้ว
เหอะต้องบอกเลยนะคะว่าสำหรับคู่รักคู่นี้เนี่ยเป็นที่จับตามองมาโดยตลอดเลยนะคะสำหรับคู่ของคุณแมทภีรนีย์แล้วก็คุณสงกรานต์เตชะณรงค์ขยับตัวทำอะไรนิดหน่อยเนี่ยก็ถูกจับตามองแล้วแล้วก็ล่าสุดมีคนเข้าไปส่องค่ะใน อินสตาแกรม ของคุณแมทปรากฏว่าคุณปู่ไพวงษ์เนี่ยเข้าไปกดไลค์ภาพของคุณแมทแบบรัวๆเลยชาวเน็ตเขาก็เลยอดคิดไม่ได้ว่าเอ๊ะหรือว่าคุณปู่ไพวงษ์เนี่ยจะยอมรับยกให้คุณแมทขึ้นแท่นเป็นว่าที่ลูกสะใภ้แบบเต็มตัวแล้ว
อืมนะฮะก็กดมาขนาดนี้ก็คงจะใช่แล้วล่ะค่ะนะฮะ
อืม ค่ะ
แบ็คพิงค์นะบอกใบ้ความข่าว comeback ใช่ไหมว่าเผยสาเหตุเจนนี่เจ็บขาค่ะ
ค่ะต้นสัปดาห์นะคะทาง วาย จี Entertainment นะคะมีการออกมายืนยันว่าทาง Blackpink มีการอัดเพลงในอัลบั้มใหม่เสร็จแล้วเรียบร้อย แล้วก็เตรียมจะวางแผนนะคะ แล้วก็วางแผนจะ comeback ในช่วงเดือนมิถุนายน แล้วก็เมื่อวันที่ เก้า พฤษภาคมที่เพิ่งที่จะผ่านมาทางเจนนี่เนี่ยที่เป็นสมาชิกในวง Blackpink เขามีการออกมาไลฟ์สดใน ไอ จี ของตัวเองนะคะ บอกว่าเธอแล้วก็สมาชิกคนอื่นๆของ Blackpink เนี่ยมารวมตัวกันที่สตูดิโอเพื่อที่จะเตรียมตัว comeback แล้วก็มาประชุมกันในเรื่องของการทำมิวสิกวิดีโอถือว่าเป็นข่าวดีข่าวใหญ่สำหรับชาว Blink เลย ส่วนสาเหตุที่เธอเนี่ยเจ็บขานะคะ เพราะว่าเธอเนี่ยออกกำลังกายหนัก หักโหมไปหน่อย วิ่งบนลู่วิ่งแล้วก็สะดุดทำให้ข้อเท้าแล้วก็เอ็นเจ็บนิดหน่อยนะคะ เอาละตอนนี้ทาง Blink นะคะ ก็เตรียมตัวติดตามผลงานของวง Blackpink อัลบั้มใหม่กันได้เลยค่ะ
นะฮะถ้าเกิดสมมุติว่าหลายคนบอกว่าคิดถึงแบ็คพิงค์นะในห้องเรามีตัวหนึ่งนะคะเป็นคู่แข่งของแบ็คพิงค์
ใครคะแม่ ใครอะแม่
อีพิงค์ <laughs> คนเลืองเมือง
คนเรืองเมือง
คนเลืองเมืองนะฮะเขาเอารูปผัวเขามาให้ฉันดูว่าผัวเขาออกกำลังกายซิทอัพ
ค่ะ แล้วเขาทำอะไรอะคะ
ถ่ายผัวแล้วก็ภูมิใจหัวเราะกิ๊ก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 แต่
อ๋อ
ผัวมาข้างล่างเหมือนอาแปะแก่ๆอ่ะ
แม่อย่าว่าสิ
ทำไมอ่ะ
ว่าไม่ได้คนนี้แบบเขารักเขาแบบเขาห่วงของเขา
หมดไปเยอะไหม
น่าจะเยอะไม่เบาเลยล่ะ
เออนะผู้ชายมาอยู่บ้านแล้วใช่ไหม มาอยู่บ้านนานนับเดือนแล้วทำไมที่ผู้ชายบ้านโดนยึดหรือว่าไง
นานนับเดือนแล้วค่ะแม่ ค่ะ
ไม่มีที่ไปแล้วหรือว่ายังไงคะ อะไรนะ เขามาหาคนรักอื
ความจริงคือถ้าล่ามโซ่ได้ก็คือจะล่ามไว้แล้วไม่อยากให้เขาไปไหนนะคะ
ม อาจ่ายให้เขาเดือนละสี่หมื่นสิ รับรองเขาไม่ไปไหนแน่นอนนะคะกระเท
<laughs> ค่ะ
ยนะคะโบแวนด้านะจำไม่เคยลืมนะฉลองครบรอบแต่งงานปอทฤษฎีปีนี้มีของขวัญด้วย
ค่ะสำหรับแม่โบนะคะภรรยาสาวของพระเอกหนุ่มที่ล่วงลับไปแล้วนะคะอย่างคุณปอทฤษฎีแม่โบเนี่ยล่าสุดออกมาโพสต์รูปคู่นะคะเพื่อระลึกถึงวันครบรอบแต่งงาน นอกจากแม่โบแล้วก็ยังมีน้องมะลิลูกสาวคนสวยวัยหกขวบนะคะที่น้องเนี่ยยังได้มีการทำการขึ้นมาด้วยตัวเองด้วย น้องเนี่ยมีการวาดรูปคุณพ่อคุณแม่จับมือกันในงานแต่งงาน ตั้งใจมอบของขวัญนนี้ให้กับคุณแม่เลย แฟนคลับเห็นแบบนี้แล้วก็อดเข้ามาคอมเมนต์นะคะร่วมระลึกถึงคุณปอไม่ได้ แล้วก็ยังบอกอีกว่าของขวัญที่มีค่าที่สุดก็คือน้องมะลิเนี่ยแหละ ลูกสาวที่คอยอยู่เคียงข้าง แล้วก็ทำให้คุณแม่โบยิ้มได้เสมอค่ะ
อ่ะนะฮะ หนูเล็กโวยอีกแล้วค่ะนะฮะการโวยเป็นเรื่องของเธอเลยนะคะน้องวินนะคะแพ้ไก่ทอดผื่นขึ้นเต็มเลยนะเหตุพนักงานขายบอกข้อมูลผิดค่ะ
อ่าก็โวยกันหน่อยนะคะ เพราะว่าลูกชายสุดที่รักหรือว่าน้องวินเนี่ยมีอาการผื่นขึ้นเต็มตัว
อ๋อ
หลังจากที่น้องกินไก่ทอดเข้าไป
ค่ะ
แล้วก็พี่หนูเล็กเนี่ยเขามีการออกมาโพสต์เล่าบอกว่าน้องวินเนี่ยจริงๆเป็นคนชอบกินไก่ทอดมากๆ ทุกครั้งถ้าจะซื้อกินก็ต้องถามย้ำซ้ำหลายๆรอบ เพราะว่าน้องวินเนี่ยเขาแพ้แป้งสาลี เวลาเขาจะไปซื้อเนี่ยเขาก็ต้องถามพนักงานก่อนว่ามีแป้งสาลีไหมถามย้ำย้ำย้ำแต่ว่าครั้งนี้ก็ถามเหมือนเดิม แต่ว่าพนักงานเนี่ยขายที่เขาขายให้เขาพูดบอกว่า เนี่ยไม่มีแป้งสาลีพูดแบบมั่นใจด้วยก็เลยกล้าที่จะให้น้องวินกินนะคะผ่านไป ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเนี่ยผื่นก็ขึ้นเต็มตัวน้องวินเลยคุณแม่หนูเล็กก็เลยบอกว่าโอ้ต่อไปนี้เนี่ยแม่จะต้องฝึกทอดไก่ให้น้องวินแล้วล่ะส่วนอัปเดตล่าสุดอาการของน้องตอนนี้น้องวินก็ดีขึ้นแล้วแล้วก็ต่อไปจะระวังให้มากกว่านี้ค่ะ
ค่ะ
ต้องไปฝึกทอดไก่นะแม่
ทอดไก่ค่ะ
ค่ะจะได้แบบปลอดภัยขึ้น
ใช่ค่ะ
ค่ะ <laughs> ทำไมแม่หิวไก่เหรอ
แม่ชอบกินไก่ แต่ไก่ทอดนะ
ค่ะ ค่ะ
ไม่เหมือนคนในห้องนู้น
เขากินไก่อะไรคะ
กินไก่สด
ไก่ <laughs> อุ้ยแม่จะบอกมาสคาร่าเป็นปอบเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ฮะ
กินริมตลิ่ง
ริมตะอู้ อู้ อ๋อแบบว่าไปนั่งตามแบบภัตตาคารอาหารที่อยู่ริมน้ำ
ไม่มีค่ะ ริมตลิ่ง
อะริมตลิ่ง
แล้วก็เวลาก่อนจะกินเนี่ยจะบิดบิดบิดไก่เป็นสองสามรอบ แล้วก็ลากลงไปในน้ำ
ต้องมีบิดด้วยนะแม่เนาะ
ใช่ มันคือตัวอะไรอ่ะ
อุ๊ยตัวอะไรไม่อยากพูดเลย
จระเข้ไง
อ๋อ
อ๋อหนูมองว่ามัคคาร่าเป็นตัวอะไรคะ
เปล่านึกว่าเป็นกระต่ายป่าค่ะแม่
กระต่ายป่ามันไม่กินไก่นะคะ กระต่ายป่าไม่กินไก่นะคะ
หนูมองว่าเขาน่ารักน่าทะนุถนอม
เป็นชาลเป็นไอ้นี่ไง ไอ้นางอะไรนะอะไรอะที่เป็นนางเมียของชาละวันน่ะ เอ
อ๋อ
อ วิมาลา
ค่ะ
เป็นนางวิมาลาไงกินไก่ไง บางทีก็กินไก่ดิบด้วย บางทีก็กินไก่สด
โอ้
แต่ก่อนจะกินจะคาบกัดตรงริมตลิ่ง แล้วก็บิดบิดบิดไปบิดมา บางทีก็สะบัดไปสะบัดมันแล้วก็ลงน้ำ
โอ้โหวิธีการกินเขาแปลกดีนะแม่
เออ ใช่ค่ะ เขาจะกินแปลกๆนะ
ค่ะ
แล้วเวลาเดินเนี่ยเขาก็จะอุ้ยอ้ายนิดหน่อย
อ้าวทำไมอะ
เพราะตัวเขาใหญ่ไง เป็นนางวิวิมาเคยดูไหมไก่ทองอ่ะ
ค่ะ เคยค่ะ
นางเรื่องอะไรจะมีเรื่องราวันกับวิมาวิมาลามาวัดคาราก็เป็นวิมาลา
อ๋อเป็นนางเอก
เป็นนางไม่ใช่นางเอก เป็นนางจระเข้ท
อ่าเป็นเป็นี่คู่ค่ะ
อยู่ในบ่อบ่อของเมียชาละวันไง
อ่า
เออ เป็นวิมาลา
ค่ะ
เออ อยู่มันหลายร้อยล้านปีแล้วนะไม่เป็นไรเลย
โอ้โห ค่ะ
สวยมากนะฮะ เออเออมาคาร่าชอบทานไก่ไหมคะ ไก่อะไรคะ จะบอกไก่สด
ไก่ทอด
ไม่ได้ยินเมื่อกี้ ไก่อะไร ไก่ทอดเหรอ วันเกิดพ้นมายัง เหรอ กินไก่ไหม แต่แม่แม่พาไปกินที่นี่นะ
ที่ไหนแม่
ฟาร์ม ฟาร์มจระเข้
คือให้เขากระโจนลงไปในบ่อแล้วแม่
เธอคิดว่าอย่างอีมาคาร่าตกไปในบ่อจระเข้จะมีจระเข้หน้าไหนกล้าทำร้าย
เอ้ามันอันตรายนะแม
เคย่ดูสารคดีนี้ไหมอ่ะ สารคดีสัตว์โลกน่ารักอ่ะ
ค่ะเคยแม่
จระเข้กลัวอยู่อย่างหนึ่ง
คือ
ฮิปโปโปเตมัส
เอาจริงเหรอแม่ <laughs> ร้องไห้แล้วนะร้องไห้แล้ว
ฮิปโปโปเตมัส เธอไม่รู้ว่าแรงกัดฮิปโปโปเตมัสหนักแรงกัดจระเข้
อ๋ออ๋อ
จระเข้จะกลัวฮิปโปโปเตมัส
ฮิปโปมันดุร้ายนะอืม
ถูกต้องมันห่วงที่มัน มันห่วงลูกมัน
ค่ะ
มันกัดจระเข้นี่ตายมานักต่อนักแล้วนะ เออ แล้วถ้าเกิดเป็นจระเข้แบบว่าพันธุ์เคแมนเล็กๆเนี่ยที่อยู่อเมซอนก็จะกลัวอยู่ตัวหนึ่ง
ค่ะ ตัวอะไรคะ
อนาคอนดา
อ๋
อื มมัดคาร่านี่เขาเปรียบเสมือนฮิปโปโปเตมัสไง
ค่ะ
สวยๆไง
โอ้โห
นอนอาบแดดโคลนเต็มตัว เออ
อันนี้ยังไม่ได้ล้างโคลนออกเหรอ
อะไรนะ ล้างแล้ว
<laughs> เอาล้างแล้ว
รถ บี เอ็ม ข้างล่างไม่รู้ของหนูหรือเปล่าลูก ใช่ไหมแม่เห็นมีขี้เต็มเลย <laughs> ไม่รู้ใครเกลียดหนูขี้มาสาดนะคะเอาพักกันสักครู่หนึ่งก่อนต้องขอขอบคุณโซโซโน่ครับ
สำหรับวันนี้โซโซโนมาพร้อมกับโปรโมชั่นสุดพิเศษค่ะ ถ้าคุณซื้อผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโซโซโนจำนวน สาม กล่อง แถมฟรีทันทีอีก หนึ่ง กล่องในราคาสุดพิเศษ ลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ย้ำกันอีกรอบค่ะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง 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 เก้า เก้า สี่ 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 ค่ะ
แต่ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะเปิดเรตติ้งนะครับอะไรฟากฟ้าคีรีดาวนะตอนจบนะจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ